วันนี้จะมาทำนายเกี่ยวกับความฝันที่เกี่ยวกับแมลงว่า ถ้าท่านใดฝันเห็นแมลงเข้าเต็มบ้านและเยอะมากนั้น ความฝันนี้อยากสื่อสารอะไรกับคุณ การฝันเห็นแมลงแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน ทำนายได้ว่าจะได้รับโชคลาภใหญ่หลวงหรือได้รับข้าทาสบริวารที่จะมาอาศัยช่วยเหลือท่านอยู่ในเวลานี้ก็เป็นได้ ถ้าท่านเห็นว่ามีแมลงเข้าบ้านด้วยแล้วนั้น คุณไม่ควรรับอะไรใหม่ๆมาทำในช่วงนี้ เพราะว่าจะเป็นการเสี่ยงอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นดวงที่ยังไม่ค่อยดีมากนักที่จะทำการใดในช่วงนี้ ควรทำบุญตักบาตรฟังธรรมบ้าง ระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคุณคิดว่า เขาจะไม่ทำอะไรกับคุณอย่างแน่นอน คือเป็นคนที่คุณไว้วางใจนั่นเอง ระยะนี้อีกเช่นเดียวกัน คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่หนักหนามากนัก เร็วๆนี้คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล ระมัดระวังการเอาเปรียบ คนที่คุณคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรคุณเลย ก็ถือว่าเป็นการระมัดระวังเรื่องการเอาเปรียบโดยเฉพาะ ดังนั้นควรตั้งอกตั้งใจอยู่ในศีลธรรมอันดี และอย่าคิดมากไปเลย ถ้าคุณเป็นคนดีแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในภายหลัง และอย่าไว้วางใจผู้ใดให้มากนักในช่วงเวลานี้ ตัวท่านเองจะได้ลาภจากทางไกล โดยการเสี่ยงโชคในไม่ช้า คิดทำการไว้ ทำสิ่งใดคิดไว้จะเป็นผลสำเร็จ หรือดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นในการที่จะมีโชคมีลาภนั่นเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเกิดความแน่นแฟ้นและรักใคร่กันมากขึ้น เพราะว่าผ่านทุกอุปสรรคปัญหามาด้วยกันนั่นเองจะทำให้มีความเห็นอกเห็นใจกันเป็นอย่างดี ข่าวดีๆก็กำลังจะมาถึงตัวท่านเองและครอบครัวฝันนี้อาจจะ ทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ล้างหนี้กรรมตั้งแต่อดีตที่เคยเป็นมาแต่ชาติก่อนโดยที่ท่าน ต้อง ยอมรับและทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ เพราะถือว่าเมื่อเราทำสิ่งใด กับเขาไว้แล้วเราต้องได้รับผลแต่อย่าได้กังวลไปเลยว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งไม่ดี เพราะเมื่อหนี้กรรมหมดแล้วสิ่งดีๆจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน จงคิดดีทำดีไว้เสมอ อย่าคิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณยากลำบาก เพราะสิ่งนั้นคือบททดสอบแห่งความเป็นคนดีอย่างแท้จริงจากตัวของคุณเอง ที่คุณทำมาอย่างสม่ำเสมอ ความดีจะอยู่รายรอบตัวคุณ ทำให้คุณมีความสุขใจสบายกายอย่างแน่แท้ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ฝันเห็นแมลงเต็มบ้านนี้นะคะ